สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ประชาชนฉลองใหญ่ ประธานาธิบดีสั่งปลดนายก แก้โควิดล้มเหลว ประชาชนตูนีเซียฉลองใหญ่ หลังประธานาธิบดีสั่งปลดนายก ชาวตูนิเซียจำนวนมากพากันออกมาเฉลิมฉลอง และบีบแตรรถยนต์บนท้องถนน ในกรุงตูนิส เมืองหลวงของประเทศ หลังประธานาธิบดี คาอิส ไซเอดออกคำสั่งปลดนายกรัฐมนตรี ฮีชิม เมชิชี ออกจากตำแหน่ง พร้อมระงับการประชุมของสภา หลังมีประชาชนหลายพันคน โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้ฝ่าฝืนมาตรการล็อกดาวน์ ออกมาชุมนุมในเมืองใหญ่ เพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรี เพราะไม่พอใจที่ล้มเหลว ในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ระบบสาธารณสุขกำลังตึงตัวอย่างหนัก และอาจล่มสลายจากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ลามไปจนถึงวิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาการว่างงาน และความยากจน ซึ่งถือว่าขณะนี้ตูนีเซียเผชิญวิกฤตการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปี นับตั้งแต่โค่นเผด็จการเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ